การอยู่ไฟหลังโคดของมารดามีสืบมาตั้งแต่อดีตการโดยความรู้ของนักปาาจากชาวบ้านได้มีการแพร่หลายรู้ทั่วกันเริ่มจากมีความเชื่อเรื่องรักษาช่วยเยียวยาสมานแผลให้เข้ากันน้ำข่าวปลาขับออกมาได้เร็ววันกายานั้นผ่อนคลายห่างโรคภัย คุมปัญญาการอยู่ไฟคือขั้นตอนปฏิบัติสำหรับหญิงหลังคลอดที่จะช่วยทำให้คุณแม่ฟื้นตัวเร็วหรือที่เคยได้ยินกันบ่อยๆว่ามุดลูกเข้าอู่เพราะร่างกายของผู้หญิงหลังคลอดผ่านความเครียดจากการอุ้มท้องและการคลอดม่อย่างต่อเนื่องดังนั้นการอยู่ไฟในปัจจุบันจึงเปรียบเสมือนเวลาพักของคุณแม่ให้ทั้งร่างกายและจิตใจได้พักผ่อน และภูมิปัญญาการอยู่ไฟเป็นภูมิปัญญาด้านศิลปะวัฒนธรรมและขนบธรรมเนียมประเพณีที่เป็นแบบแผนการดำเนินชีวิตที่ได้มีการปฏิบัติและสืบทอดกันมาอย่างยาวนานอีกทั้งยังเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของไทยที่มีมาแต่อดีตซึ่งในแต่ละภูมิภาคจะมีลักษณะภูมิปัญญาที่แตกต่างกันไปโดยในภาคใต้บุคคลที่เป็นหลักในการดูแลหญิงตั้งครรภ์คือหมอตำแย ส่วนไทยมุสลิมเรียกว่าโตบีเดในพื้นที่ภาคใต้นอกจากจะมีภูมิปัญญาการอยู่ไฟของกลุ่มไทยมุสลิมแล้วยังมีภูมิปัญญาของกลุ่มไทยพุทธที่มีลักษณะแตกต่างกันออกไปของกลุ่มไทยพุทธในภาคใต้จะมีลักษณะาคล้ายคลึงกับภาคกลางส่วนที่แตกต่างกันก็คือภาคใต้จะใช้ก้อนเศร้าเป็นตัวประครบเพื่อให้หมดลูกเข้าอู่ได้ดี และมีการบำรุงร่างกายด้วยอาหารและโค้ามที่แตกต่างกันสำหรับลักษณะการอยู่ไฟหลังโคดแบบพื้นบ้านจะน้นในการใช้ความร้อนจากโกอนซาหรือลูกประครุกมีการดื่มยาต้มสมุนไพรและอาบน้ำสมุนไพรโดยอุปกรณ์ที่ใช้ในการอยู่ไฟนั้นจะได้แก่กอนซาเเคไม้หรือไม้กระดานอังโลไม้ฟืน แผ่นสังกสีหรือกะละมังเคลือบหม้อต้มหรือกาต้มลูกประครบสมุนไพรผ้าขาวบางขนาดสี่เหลี่ยมด้านเท่าสำหรับสมุนไพรที่ใช้ในการอาบน้ำสมุนไพรจะได้แก่ใบขี้เหล็กสรรป,ปคลุณช่วยรักษาอาการเหน็บชาขับกระดูขาวใบกล้วยพองลาหรือใบกล้วยตานีสรรป,ปคุนแก้ปวดผื่นคันตามตัว ใบปุดใหญ่สรรปคุณยอดอ่อนและใบอ่อนใช้ปิดแผลเป็นยาห้ามเลือดได้การบูนสรรปคุณช่วยบำรุงธาตุขับเงื่อลดอาการเคล็ดขัดยอกตะไคร้สรรปคุณขับเงื่อขับลมช่วยลดความดันโลหิตได้มะกรูดกระตุ้นให้ร่างกายผ่อนคลายความตึงเครียดใบขาสรรปคุณขับลมในสัตตีหลังคอดบุตร ช่วยแก้มเมื่อยตามโค่ใบมะขามช่วยในการขับรุกของทารุกขับเลือดลมได้ดีและช่วยในการสมานแผลได้ ขั้นตอนการอยู่ไฟแบบพื้นบ้านจะเริ่มโดยการให้มารดาหลังลอดอดาบน้ําร้อนสมุนไพรพร้อมกับนวดคลายเส้นและมีการอ่านคาถาขณะนวดคลายเส้นด้วยในช่วงนี้มารดาหลังอคจะต้องกินน้ําร้อนเป็นประจำเช้าเย็นหลังจากนั้นก็เริ่มทําการอยู่ไฟโดยการก่อไฟในอังโลกวางไว้ข้างแค่ที่มารดาหลังโคนอนและให้มารดาหลังอดนอนตะเคงหันหลังให้กองไฟ จากนั้นนําก้อนเศร้ามาผิงไฟเมื่อร้อนได้ที่แล้วก็นําผ้ามาห่อก้อนเศร้าและนํามาประครบที่หน้าท้องน้อยของมันดาลหลังคลอดหลังจากนั้นก็นวดคลายเส้นตามส่วนต่างๆของร่างกายอีกครั้งโดยการอยู่ไฟนี้จะต้องอยู่ติดต่อกันเจ็ดถึงสิบวันซึ่งสิ่งสำคัญในขณะทำการอยู่ไฟคือการห้ามให้มันดาลหลังคลอดออกจากบ้านเป็นอันขาด นอกจากนี้ยังมีการอยู่ไฟหลังคลอดแบบสมัยใหม่ซึ่งมีหลายวิธีเพราะการแพทย์แผนไทยประยุกต์ได้รับการสนับสนุนให้แพร่หลายมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการเข้ากระโจมสมุนไพรเพราการเข้ากระโจมเพื่ออบไอ้น้ำที่ต้มจากสมุนไพรนานาชนิดจะช่วยทำให้รูขุมขนขับของเสียและทําให้ผิวเปล่งปลั่งขึ้นอีกทั้งยังมีการหน้ามอกเกลือ โดยความร้อนจากหมกเกลือจะช่วยทำให้รูขุมขนเปิดสมุนไพรจะซึมเข้าสู่ผิวหนังเพื่อช่วยขับน้ำเข้าปลาได้ดีและช่วยทำให้มดลูกเข้าอู่เร็วขึ้น ข้อดีของการอยู่ไฟร่างกายมีความอบอุ่นเพราะความร้อนถูกพาไปทั่วร่างกายโดยการไหลเวียนของเลือดแผลฝีเย็บแห้งเร็วและโดยการอักเสบเพราะมีการเจริญและฟื้นตัวของเซลล์เน,นเยื่อจับเม็ดเลือดแดงกระตุ้นการหดรตัวของมดลูกช่วยให้มดลูกเข้าอู่และขับน้ำข่าวปลา ส่งเสริมความสุขสบายช่วยให้ร่างกายรู้สึกผ่อนคลายมีความสดชื่นพอความร้อนช่วยให้หลอดเละดขยายตัวจึงกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตสู่กล้ามเนื้อและเซลล์เนื้เยื่อต่างๆ หาไม่ทําการอยู่ไฟเมื่อมีอายุมากขึ้นจะมีอาการปวดไม่ตามร่างกายปวดกระดูกชาตามปลายมือปลายเทา้าขาไม่มีกําลังเวลาเดินมีอาการหนาวสาั่นเมื่อฝนตกหรือมีอากาศเย็นประจําเดือนจะมาไม่ปกติ เคกรณีที่ได้ไปศึกษามามีอายุปัจจุบันเฉลี่ยอยู่ในช่วงอายุ67ปีอายุที่เริ่มทําการอยู่ไฟเฉลี่ยอยู่ในช่วงอายุ33ปีและเป็นศาสนาอิสลามผู้มีลำเนาอยู่ในจังหวัดนครศรีธรรมราชจํานวน4รายจังหวัดพังงาจํานวน6รายสถานภาพแต่งงานแล้วและส่วนใหญ่ไม่มีโรคประจําตัวแต่บางรายที่มีโรคประจําตัวคือโรคความดันเบาหวานและเม็ดเลือดจาง การดำเนินชีวิตตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันจะประกอบอาชีพค้าขายและการเกษตรบางท่านเริ่มมีการเรียนรู้ภุมิปัญญาการอยู่ไฟตั้งแต่เด็กๆหลังจากนั้นได้มีการแต่งงานในช่วงอายุ16-20ปีและได้ย้ายที่อยู่อาศัยเข้าไปอยู่ที่บ้านสามีและได้เริ่มทําการอยู่ไฟตั้งแต่อายุ25-52ปีชุมชนจะอยู่ห่างไกลาจากโรงพยาบาล การบริหารจัดก,การภูมิปัญญาการอยู่ไฟจะทําที่บ้านของมนดานหลังคอดในด้านสมุนไพรต่างๆหมอพื้นบ้านจะเป็นคนจัดก,การส่วนสามีและญาติของมานดาน,นั้นจะจัดก,การและเตรียมในเรื่องของอุปกรณ์ที่ใช้ในการทําอยู่ไฟส่วนใหญ่จะทําการอยู่ไฟในช่วงเช้าใน1เดือนมี3.5เคสที่ได้ทำการรักษาได้ได้เฉลี่ยต่อเดือน1 0 0 0งถึงบาท เนื่องจากส่วนใหไม่มีการกำหนดค่ารักษาเพียงพอต้องการนำความรู้ที่มีมาใช้ในการรักษาเพื่อให้ทุกคนสามารถเข้าถึงการรักษาได้เวลาในการรักษาต่อเคส3-7วันขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายของแต่และบุคคลการเตื้อนหนุนของสมาชิกในครอบครัวสมาชิกในครอบครัวได้ช่วยกันหาสมนุนไพรฟืนและประดิษฐ์แค่สำหรับใช้ในการอยู่ไฟ ลักษณะความสัมพันธ์ของภูมิปัญญากับสิ่งแวดล้อมต่างๆสิ่งแวดล้อมในแต่ละพื้นที่ท,ที่แตกต่างกันทําให้วิธีการอยู่ไฟในแต่ละพื้นที่ทแตกต่างกันด้วยภาคใต้จะเน้นการใช้ก้อนเศ้าในการทำการอยู่ไฟการใช้แค่ไม้ไผ่ใช้ไม้สนและไม้ยางมาทำเป็นเชื้อเพลิง และภาคใต้จะเป็นพื้นที่ราบสลับเนินเขาทําให้มีน้ําตกที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติหลายแห่งคนในชุมชนจึงนําก้อนหินจากน้ําตกมาใช้เป็นก้อนเศร้าเพื่อทําการอยู่ไฟจะเห็นได้ว่าภูมิปัญญาการอยู่ไฟมีความสัมพันธ์แบบพึ่งพาก,กันกับสิ่งแวดล้อมในแต่ละพื้นที่ การอนุรักษ์และแนวทางในการอนุรักษ์ภูมิปัญญาได้มีการร่วมกันจัดตั้งชมรมนดแผนไทยและสมุนไพรพื้นบ้านตำบลนาเคียนรวบรวมผู้ที่มีภูมิปัญญาของท้องถิ่นและป่าชุมชนในหมู่บ้านเป็นแกนนำแม่อาสาให้บริการเนื้อฟ้นฟูสภาพกลุ่มมารดาหลังคลอดและได้มีการบรรยายให้ความรู้สาธิตขั้นตอนต่างๆและประโยชน์ของการอยู่ไฟหลังคลอดให้คนในหมู่บ้านและมารดาที่กำลังตั้งครรภ์เพื่อเป็นการอนุรักษ์ภูมิปัญญาให้คงอยู่ในรุ่น ต่อไปโดยการถ่ายทอดภูมิปัญญาและกระบวนการถ่ายทอดจากการศึกษาไม่มีการถ่ายทอดภูมิปัญญาจํานวนจิตใจและมีการถ่ายทอดภูมิปัญญาจํานวนสามรายกรณีศึกษาแรกมอนาบได้สืบทอดภูมิปัญญาให้กับลูกสาวชื่อนางไมมูนนะรักใสทองอายุ54ปีโดยกระบวนการถ่ายทอดคือการที่มอนาบได้ฝึกสอนนางไมมูนาะทาให้นางไมมูนนะเกิดการสึมซับและเรียนรู้จนเกิดความชํานาญ สิ่งที่หมอหนักถ่ายทอดให้กับลูกของตนได้แก่การนวดคลายเส้นการอยู่ไฟและการคัดท้องกรณีศึกษาที่สองยายฟิยาได้สุบทอดภูมิปัญญาให้กับลูกสาวชื่อนาะงอนิชาคาวิจิตอายุ47ปีโดยกระบวนการถ่ายทอดคือการที่ยายฟิยาฝึกสอนนางออนนิชาและนางออนนิชาได้ติดตามมันดาทำให้เกิดการซึมซับและเรียนรู้จนเกิดความชำนาญกรณีศึกษาที่3 หมอไหมถ่ายทอดภูมิปัญญาโดยวิธีการองลงโดยคนที่องลงนั้นจะต้องใกล้ชิดกับคนที่รักษาในปัจจุบันและต้องเป็นคนในตระกูลเดียวกันรวมถึงต้องมีความรู้พื้นฐานในการรักษานั้นด้วยการสร้างสารรค์และการพัฒนาภูมิปัญญาในอดีตมีการก่อไฟบนพื้นดินเนื่องจากพื้นที่ที่ใช้ในการรักษาส่วนใหญ่จะมีพื้นที่เป็นลานดินแต่ในปัจจุบันได้มีการผลิตตั้งโลกขึ้นมา จึงได้นํามาใช้แทนการก่อไฟในรูปแบบเดิมเพื่อสะดวกในการรักษามากขึ้นและในอดีตมีการใช้ก้อนเร้ามาประคบร้อนแต่ในปัจจุบันได้มีการพัฒนามาเป็นรูปประคบรวมสมุนไพรเข้าด้วยกันแทนเพื่อความสะดวกในการใช้งานและเนื่องจากมารดาหลังลอดที่มาทําอยู่ไฟนับถรอศาสนาอิสลามจึงเลือกนําคาถาหรือที่เรียกว่าดูอานในศาสนาอิสลามมาใช้อ่านและขอพรต่อพระเจ้าขณะทําการอยู่ไฟ จใจที่มีอิทธิพลต่อการสร้างสรงรพปัญญาการสร้างสรงรคภูมิปัญญาที่เกิดจากการดำรงชีวิตหมอพื้นบ้านทุกคนมีวิธีการดำรงชีวิตขนมนรรียมประเพณีที่แตกต่างกันแต่ก็ล้วนมีความผูกพันและพึ่งพาอาศัยธรรมชาติทําให้มีความรู้เกี่ยวกับการทามาหากินสร้างสรงรค์ภูมิปัญญาเพื่อความอยู่รอด การสร้างสรงรพปัญญาที่เกิดจากความเชื่อหมอพื้นบ้านทุกคนมีความเชื่อว่าการอยู่ไฟช่วยให้ร่างกายของหญิงหลังคลอดคืนสู่สภาพปกติเชื่อว่าการอยู่ไฟจะช่วยฟื้นฟูสภาพหญิงหลังคลอดได้ดีทําให้หมดลูกเข้าอูเร็วเลือดลมดีขึ้น การสร้างสรงริปัญญาโดยอาศัยประสบการณ์หมอพื้นบ้านส่วนใหญ่ได้กล่าวว่าก่อนที่จะมาทําการอยู่ไฟเมื่อก่อนได้เรียนรู้จากยายหรือแม่มีการสังเกตการจุดจําและการฝึกปฏิบัติจนเกิดความชํานาญ การประยุกต์ใช้หลักปัญญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิตมีการประยุกต์ใช้หลักปัญญาเศรษฐกิจพอเพียงในการหาอุปกรณ์ที่ใช้ในการอยู่ไฟซึ่ออุปกรณ์ที่ใช้นั้นสามารถหาได้เองตามธรรมชาติไม่ทําให้สิ้นเปลืองเงินในการซื้อทําให้เห็นถึงความพอประมาณในการใช้เงินและมีเหตุผลในการใช้อุปกรณ์ต่างๆและการออกแบบแ,บบแค่ว่าจะทําในลักษณะใดเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบกับมันดาลังคอดและ ยังมีการปลูกพืชผักผลไม้ไว้รับประทานเช่นพริกตะไคร้กล้วยมะม่วงเป็นต้นมีการใช้จ่ายในสิ่งที่จําเป็นไม่ฟุ่มเฟือยมีการเก็บออมเงินไว้ใช้จ่ายในยามที่จําเป็น